หมดแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าที่เราดูเนี่ยมันมีอะไรที่แบบเราอาจจะต้องเปลี่ยนบางอย่างนะคะ เพื่อที่ให้เขาเนี่ยสามารถกินได้บางอย่างเราอาจจะคิดไม่ถึงเนาะว่าเฮ้ยสลิมเนี่ยใช้วุ้นเส้นแทนได้ด้วยเหรอ คือมันก็เป็นอะไรที่แบบแปลกดีนะคะ หรือแบบว่าถ้าสมมุติว่านอกเหนือจากเมนูที่บอกนะคะ อย่างเช่น กลุ่มเบเกอรี่เนี่ยก็อาจจะมีค่ะมีคนทำเช่นเนี่ย คุกกี้
ไข่ขาว
คุกกี้ไข่ขาว ขนมปังไข่ขาวมีนะคะ แต่อาจจะต้องไปดูว่าเขาใช้สูตรที่มันปลอดภัยจริงๆไหม เช่น ในขนมปังที่เป็นไข่ขาวเนี่ยใส่เกลือเท่าไหร่ มีการเติมอะไรบ้าง ถ้าใครมีแบบเขาเรียกอะไรนะ มี skill ในการทำขนมอะค่ะ มันจะง่าย คือคุณก็แค่ไปดูสูตรแล้วก็ปรับบางตัว เช่น จากเดิมใส่เนย ใส่เนยเค็มก็ใส่เป็นเนยปกติ หรือแบบบางคนจากไข่ที่ต้องใช้ไข่แดงก็ลองปรับสิ ถ้าใส่ไข่ขาวอย่างเดียวเนื้อสัมผัสกินได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ แต่เนื่องจากอันนี้ก้อยไม่มี skill จริงๆ คือไม่มี skill ทำขนมเบเกอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะอธิบายได้ไม่ได้เต็มที่เนาะ ส่วนขนมอื่นๆนอกเหนือจาก 10 เมนูที่บอกไปอะค่ะ มันก็มีบางอย่างอีกหลายๆอย่างเลย อย่าง พวกแบบคองแคง
อ๋อ
อ๋อ
คองแคงก็กินได้ค่ะ
คองแคงกรอบอะเหรอคอง
ใส่น้ำกะทิ
คองแคงก็กินได้
แคงกรอบอะเหรอ
คองแคงกะทิเนี่ยแหละค่ะแต่ก็นั่นแหละถ้าสมมุติจะกินก็ตัวน้ำกะทิก็ต้องเปลี่ยนนะคะ
อ๋อเหรอ อ๋อกะทิ
ก็ใช้ตัวน้ำกะทิที่เราสอนไปในสูตรพวกสลิมอะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็ไปเปลี่ยนตัวน้ำกะทิเอานะคะ แต่ตัวลูกคองแคงไอ้ตัวเม็ดมันกินได้นะคะ
มันไม่หมูแห้งแล้วมีกะทิ มันไส้ พี่ชอบกะทิ
หรือ
แล้วก็ใส่งา
ขนมถ้าเป็นแบบสาคูอย่างอื่นนะคะ สาคูเม็ดใหญ่
โอเคน้ำกะทิ
ที่กินคู่กับบางคนอาจจะกินคู่กับน้ำกะทิอะไรเงี้ย พวกเนี้ยก็กินได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นตัวช้อยที่แบบก้อยอาจจะไม่ได้มาแนะนำให้เนาะ หรือเป็นแบบวุ้นอื่นๆนะคะใครจะไป create วุ้นต่างๆที่นอกเหนือจากที่บอกมาก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ขอแค่แบบเป็นกลุ่มวุ้น กลุ่มแป้งใส กลุ่ม วุ้นเส้นเนี่ยกินได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็มันไม่ได้จบอยู่แค่10เมนูหรอกค่ะ แต่อันนี้เอามาเป็นไกด์ให้ดู
น้องก้อยคะแล้วบัวลอยน้ำขิงคะได้ไหม
บัวลอยน้ำขิง คือบัวลอยเนี่ยมันต้องดูว่าไส้คืออะไร ถ้าไส้เป็นงาดำไงก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
เพราะบัวลอยไม่มีไส้
บัวลอยมันเป็นแป้ง อาจจะต้องดูว่าแป้งที่เขาใช้อ่ะ คืออันเนี้ย คือก้อยบอกเลยว่าถ้าเป็นขนมเนี่ยก้อยอาจจะไม่ถนัด เพราะว่าก้อยไม่รู้ว่าวัตถุดิบที่เขาใช้อ่ะ แป้งที่เขาใช้ทำอะค่ะ มันคือแป้งอะไร ถ้าเป็นแบบแป้งที่ไม่ใช่แป้งปลอดโปรตีนก็อาจจะต้องระวัง เพราะว่ามันก็ให้ตัวโปรตีนเหมือนกันนะคะแต่ถ้าไม่ใช่ไตระยะท้ายอย่างที่บอกคือมันพอกินได้อยู่แล้วพวกเนี้ยมันปริมาณมันไม่ได้มากมายแต่แค่ว่าคนที่เป็นไตระยะท้ายเนี่ยมันต้องระวังเพราะว่าพอรวมกันนะคะมันแทบจะเกินครึ่งที่เขากินได้ในวันนั้นน่ะ
ระยะท้ายนี่
สำหรับกลุ่มโปรตีน
ระยะท้ายนี่คือ
3 4 5อย่างเงี้ยค่ะ
3 4 5
ใช่
3 4 5อ๋อ3
3 4 5
ก็
3ด้วยใช่ไหมคะ
นี่คือ ระยะท้าย
ตั้งแต่ไต 50%ลงไป
ถ้าแบบว่าสมมุติว่าเราคำนวณที่เราเคยคุยกันว่าถ้าเราคำนวณโปรตีนจากน้ำหนักตัวถ้าเขาน้ำหนัก60กินโปรตีนถ้าระยะ4กับ5กินโปรตีนได้ 0.6 60 คูณ 0.6 ได้36กรัมถ้าเราไม่คิดโปรตีนในแป้ง เราก็จะคิดแค่ว่าอ๋อกินไอเนื้อสัตว์ได้ตั้งเท่านี้ช้อนแน่แต่อย่าลืมนะคะว่าถ้าเขากินแป้งวันละ12วันละ6ทัพพีหมายความว่าเขาค่ะดึงโปรตีนไปแล้ว12นะคะจาก36หมายความว่าถ้าเราไม่คิดโปรตีนตรงเนี้ย ก็เขาก็กินเกินทุกวันวันละ12 12 12 12ทุกวันเลย เพราะงั้นมันก็เลยสำคัญแต่ถ้าไม่ใช่ระยะท้ายอะค่ะมันยังพอหยวนได้
ระยะสี่
ต้องอย่าลืม
นับตั้งแต่3ไปเป็นระยะท้าย
คือ
GFR เหลือเท่าไหร่ได้ถึงจะ
GM คือจริงๆอะค่ะถ้าสมมติว่าไม่เขาเรียกอะไรนะคือถ้าเป็นก้อยอะก้อยจะนับว่า3 4 5ท้ายแต่ถ้าจะเอาสตริกจริงๆแบบว่าโอ๊ยคนนี้ต้องเป๊ะเลยอะก็4
มีสามปี
5ก็ได้อะ4กับ5
สี่ห้า
4 กับ5ก็คิดโปรตีนให้เขาไปเลยค่ะระบุให้เขาไปเลยว่าคุณจะกินเนื้อสัตว์ได้วันละเท่าเนี้ย
ก็คือน้ำหนักตัวคูณ0.6
ใช่ใช่ใช่แล้วก็อย่าลืมลบแป้งด้วย
แล้วสูตรน้ำ
แล้วของแข็งที่บอกนี่คือต้องเราไปซื้อสำเร็จรูปมาใน
สูตรน้
ได้แล้วก็เปลี่ยนตัว
ตลาด
น้ำอะค่ะ
อ่ะแล้วทับทิมกรอบอะคะ
ทับทิมกรอบทับทิมกรอบมีแห้ว
อ๋อ
ำแอล
แกะ
โอ๊ย ไอ้แกะแห้วออกก็ไม่ต้องกินแล้ว
อ๋อแล้วแต่รสช่องไม่ได้เนาะรสช่องได้ไหม
ลำบากลำบากกว่า
ลอดช่องจริงๆก็น่าจะเป็นกลุ่มแป้งที่มีโปรตีนนะคะ
อ๋อ มันไม่ใส
ถ้าเป็นแบบไอเนี่ยอะไรนะ
รสช่องสิงคโปร์
ลอดช่องสิงคโปร์ที่มันเป็นใสๆอะค่ะที่มันเป็นเส้นขาวๆอะอย่างนั้นอะได้แต่ถ้าลอดช่องเขียวอะไม่ได้
อ๋อ อ๋อรสช่องขี้มูกไม่ได้
ลอดช่องขี้มูกไม่ได้ บุกเหรอคะบุกน่าจะได้นะบุกใสกินได้
ลูกเดือยไม่ได้อยู่แล้ว
ลูกเดือยไม่ได้อยู่แล้วธัญพืชทั้งหมดค่ะไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้ย้ำอีกรอบธัญพืชทั้งหมด
พี่เก๋ มันแก้วได้ไหม
ลูกเกดก็ไม่ได้ค่ะลูกเกดคืออะไรคะ
เก็บตัว ตัวนี่เลย
องุ่น
ลูกเกดคือองุ่น
แห้ง
เห็นเขาบอกว่าเขาดูมาจากโอ้
มันตากแห้งมา
มันเป็นแปรรูปด้วยอ่ะ
ลูกเกดเป็นเคมีปะ
หนักเลย
คือลูกเกดเนี่ยเป็นกลุ่มองุ่นกลุ่มองุ่นเนี่ยถ้าเป็นองุ่นเขียวอ่ะ มันก็อาจจะรุ่มมารวยได้แต่พอเป็นองุ่นแดงคือไม่ได้แล้วยิ่งเอาไปอบแห้งยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยค่ะเพราะยังไงโพแทสเซียมขึ้นแน่นอน
หวาน
ข้าว
ขนมปัง
ขนมปัง
ขนมปังใส่ยีสต์
ได้
ก็คือ
ไม่ได้
เอาก็ผงฟูไงคุณ
ผงฟูนะคะ กลุ่มเบเกอรี่ทั้งหมดถ้าไม่ใช่ทำมาเฉพาะกลุ่มเนี่ยไม่แนะนำอยู่แล้วค่ะ ขนมปังคุกกี้เค้กเคิร์กอะไรอย่างเงี้ย
ครัวซอง
ไอติมไอติมก็ไม่ได้มั้ย
นั่นแหละครัวซอง
เปี๊ยะขนมเปี๊ยะ
ไอ
นม
ขนมเปี๊ยะไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้มันนมมีนม
ติมถ้าเป็นเชอร์เบต
เอาเชอ
เพราะ
อ๋อเชอร์เบตผล
ร์เบต
ต้อง
ไม้
ถ้าเป็นเชอร์เบตอาจจะได้
มะนาวโอ
แต่ต้องเป็นผลไม้
แต่ต้อง
้
ที่
เป็นผลไม้ที่ทานได้เช่นสตรอเบอรี่ไม่ได้
มะนาวได้
มะนาวได้
ต้องเป็นแบบของแท้นะมะนาวแท้
แอปเปิ้ลแต่ว่าแอปเปิ้ลก็ไม่มีใครทำ
ไม่มีใครทำ มีเชอร์เบตมะนาว
คือถ้ามีความสามารถในด้านขนมอะค่ะมันก็จะประยุกต์ได้เยอะ
ได้
แต่ไม่มีซื้อกิน
แต่หนูอะสำหรับตัวหนูอะน้อย skill น้อยมากในเรื่องของขนมนะ
ซื้อกินอย่างเดียว
skill ทำนะ
คะ
skill กินเยอะ
<laughs> บ้าปกติก็ไม่กินขนม
ดูแลตรงนี้
มีขนมชั้นร้านไหนอะ
อ๋อ
ปกติไม่กินขนมอยู่แล้วค่ะก็เลยรู้น้อย
ก็ชอบของคาว
กินแซนด์วิชได้ไหม
แซนด์วิชก็เป็นขนมปังไง
อุ้ย ขนมปัง ช่วงนี้มันเป็นหน้าข้าวเหนียวมะม่วงเนอะข้าวเหนียวอะได้แต่มะม่วงเปลี่ยนเป็นอะไรดี
มะม่วงไม่ได้
ไม่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมันก็หวาน
แตงโมไหมล่ะ
ข้าวเหนียวแตงโมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ข้าวเหนียวแตงโม
มันหน้า
มีกดปลาแห้งมา
ปลาแห้งก็ได้ปลาแห้งปลาแห้งผิด
มันหน้าข้าวเหนียวมะม่วงไงข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวเหนียวแตงโมแทนไหมล่ะ
ปลาแห้งผิด
เออ ก็เอาข้าวเหนียวกล้วยไม่ได้กล้วยไม่ได้
นี่ก็พยายามเหลือเกินเนาะ คนนี่อันนี้ไม่ใช่คนไข้ไตถามใช่ไหมคะนี่คือถามเอง
อันนี้อยากกินบ่อยอยากกินถี่ย้ำอีกทีนึง
จริงๆเหมือนที่เคยพูดกับพี่ๆว่าแบบคนไข้ก็แบบอยากกินไปทุกอย่าง อันนี้ก็ต้องคุยกับเขานะคะแบบเขาก็เหมือนเราแหละเราเองยังอยากกินแบบหลายๆอย่างเลยคนไข้ก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้คำแนะนำด้วยความเข้าใจเนาะว่า ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยห้ามค่ะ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 ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะถามว่าแล้วสรุปอะไรกินได้บ้าง
กินอะไรได้บ้าง
ไม่ต้องบอกอะไรห้ามอะไร
เพราะว่าเราเล่นห้ามทุกอย่างเลยนะคะอันนี้ต้องเข้าใจเขานะคะว่าเราควรในเมื่อเราห้ามเขาก็ต้องมีช้อยให้เขาเลือกนะคะช้อยเราต้องหลากหลายอยู่ที่ว่าเขาจะเลือกง่ายหรือเลือกยากเช่นบางอย่างซื้อได้ บางอย่างต้องทำเองเงี้ยค่ะก็อันนี้แล้วแต่เขาแต่ว่าเราต้องมีช้อยให้เขานะคะ ต้องมีทางเลือกให้สำหรับวันนี้นะคะมีใครมีคำถามอะไรอีกไหมคะ มีไหมมีไหม
เออถามนิดนึงไอ สาคูที่มันเป็นคู่กับข้าวเกรียบปากหม้อ
ไส้หมู
สาคูไส้หมูถ้าเราลอกเอาไส้หมูออกกินแต่สาคู
ไส้หมู
เพื่ออะไร
แล้วมันเพื่ออะไรคะ
เพื่ออะไรคะ
เพราะว่าทำให้พ่อกินบ่อย
เพื่ออะไร
มันกินได้ไหมสรุป
เพราะว่าที่บ้านซื้อให้พ่อกินบ่อย
อ๋อ
ไอตัวแป้งอะกินได้แต่
เออกินแต่ตัวแป้งอ่ะ
ก็คือพี่โชว์เลย
เพื่ออะไรอ่ะ
พี่โชว์กินไส้ให้พ่อกิน
ก็กินอยากกินเล่นๆไงก็กินขนม
พี่โชว์กินไส้ให้พ่อกินแป้งไง
กินเป็น snack
มันมีน้ำมันด้วยเนาะ
ไม่ใช่แล้ว
เขาเป็นไต
มันต้องกินไม่ใช่หมายถึงว่า
ถั่ว
แล้วจะกินเพื่ออะไรในเมื่อกินแค่แป้งอย่างเดียว
ก็อยากกินกินแทนขนมไง
แป้ง
มันมีแค่แป้งนะ
เอออย่างเงี้ยได้ไหม
มีกลิ่นไส้ติดไงกลิ่นไส้ติดอยู่
อ๋อมีกลิ่นไส้ติดอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
เออมันมีกลิ่นแบบ texture แบบกระเทียมนิดๆแต่มันไม่มีกระเทียมหรอกแต่แบบว่าเป็นกลิ่นความ
อีโชกิน
แต่ไม่ใช่แก้
อร่อยมันจะมีความอร่อย
เออถ้าเขาอยากกินก็ได้ค่ะ
กินได้ใช่ป่ะไอ้
ได้ได้
ปากหม้ออ่ะปากหม้อก็ได้ป่ะ
แต่ไม่ได้แก้ผักชีนะ
เหมือนกันแป้งนั้นได้แป้งนั้นกินได้ค่ะ
ได้ใช่ป่ะ อ๋อโอเค
ให้ลอกไส้ออก
แป้งสาคูกับแป้งข้าวเกรียบปากหม้อกินได้นะคะแต่ว่าตัวไส้อย่ากินไม่ได้
เพราะ เออ เอาออก
เพราะว่าตัวไส้หนึ่งคือ
เออ
มีทั้งถั่วนะคะมีทั้งน้ำตาลแล้วก็มีเค็มด้วยนะ
ทั้งหมู เค็ม
โหเค็มมาก
คะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังบาง
สำหรับ
เออบางเจ้าเค็ม
ร้านคือเค็ม
เค็มมาก
มาก
มาก
เออใช่มันจะเค็มมาก
นะคะแต่ว่าถ้าใคร
แล้วก็ราดกะทิ
เหมือน
ผักชีด้วยพี่หญิงบอก
เป็นช้อยแบบเหมือนคุณพ่อพี่โชจะกินเฉพาะแป้งก็ได้เอาละ
เออ เขาอยากกินแบบว่าเอากินแทนขนมของ
กินได้สองลูกป่ะ
ราดกะทิหรือเปล่าเนี่ย
ว่างอ่ะของว่างอ่ะ เออ
แปลกดีไม่เคยเจอ
เออซื้อให้แกกินทุกอาทิตย์เลยก็เลยอยากรู้ว่าได้ไหม
ทุกอาทิตย์
โอ้โห
ทุกอาทิตย์
ตอนนี้ระยะห้า
ทุกวัน
ก็เลยเออมันน่าจะได้นะ
ผัก
มีใครมีคำถามอื่นๆอีกไหมคะ
ผักแก้มผักแก้ม โอ้ยโชว์
อ้าวงั้นอาหารผู้ป่วยไตถามครับ
เออมีอีกนิดนึงก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ แต่คือเราเอาน้ำมาทำเองแล้วว่าเอาเส้นก๋วยจั๊บอ่ะแล้วก็เราก็
แป้ง
เอาหมูออกทั้งหมดเลยแล้วก็ใส่เนื้อปลาแทนแล้วเอาน้ำเปล่าใส่อย่างนี้
ได้ค่ะก็คือเส้นก๋วยจั๊บก็คือเหมือนกลุ่มของแป้ง
อย่างนี้ได้ไหม กลุ่มเดียวกัน
แป้ง
ปกติ
แป้งปกติ
เออเหมือนเส้น
แป้งปกตินะคะไม่ใช่แป้งปลอดโปรตีนนะ
ใช่
อ๋
ก็ต้องนับสอง
อ๋อ
คือเหมือนเส้
กรัม
อ
นเล็กเส้นใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเหมือน
อ๋อเป็นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยว
ขนมจีนด้วยเหมือนกัน
กัน แต่ไม่งั้นก็ใช้เซี่ยงไฮ้ใช่ค่ะเซี่ยงไฮ้ก็เป็นกลุ่มแบบ
อ๋อไม่เป็นเส้น เพราะเซี่ยงไฮ้เขาไม่ได้ขายที่ร้านที่ร้านไม่ได้ขายเซี่ยงไฮ้
ต้มเองต้มเองเลย
ทำเองเลยแล้วกันไหนๆก็
ไหนไหนไหนก็ขนาดนั้นแล้วก็ต้มเองเลย
adapt ซะขนาดนี้
อ๋อแล้วคือเส้นเล็กเส้นใหญ่ขนมจีนนี่นับเป็นกลุ่มเดียวกัน
ใช
เป็นกลุ่มแป้ง่
กลุ่มแป้งเหมือนแป้ง
กรัม
แป้งเหมือนข้าวอ่ะ
เดียวกันขนมปังข้าวเส้นใหญ่เส้นก๋วยจั๊บขนมจีนพวกนี้ค่ะอยู่กลุ่มเดียวกันส่วนเส้นที่ต่างออกไปก็คือวุ้นเส้นกับเซี่ยงไฮ้
อะไรสองกรัม กรัมเท่ากับสอง เซี่ยงไฮ้
นะคะที่กินได้บุกอย่างเงี้ยค่ะ
เส้นเซี่ยงไฮ้
ก็อยู่ในกลุ่มนี้ก็กินได้นะคะ
เส้นแก้ว
เส้นแก้วเส้นแก้วได้ค่ะเส้นแก้วก็ได้
มันได้ชื่อว่าเป็น
เส้นแก้วกินคู่กับเอ็นแก้วได้ไหม
แต่ว่า
พี่โชว์นี่แหละคือนิยามของแบบอยากจะกินไปซะทุกอย่าง
เนี่ยแหละไตระยะห่าง
นี่แหละ มีใครมีคำถามอื่นอีกไหมคะ
มีคนอื่นนอกจากโชว์มีคำถามไหม
เออเออใช่
ถ้าอย่างนั้นนะคะก็ฝากไว้นะคะว่าอย่าลืมว่าถ้าสมมติเราจะให้คำแนะนำลูกค้านะคะหรือคนรอบตัวหรือใครก็ตามนะคะ ก็ควรจะ เข้าใจเขาด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญถ้าสมมติว่าเราพูดโดยที่เราแบบไม่คิดเลยว่าเอ้ยแล้วถ้าเป็นเราเราทำได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นการเหมือนแบบไปบังคับเขานะคะโดยส่วนใหญ่คนก็จะต่อต้านนะคะดังนั้นก็พยายามหาช้อยคิดถึงเราอะค่ะว่าถ้าเราไปปรึกษาเขาเราอยากได้คำแนะนำแบบไหนก็ต้องทำแบบนั้นนะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ